สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง ไอสัตว์อยู่คนเดียวเป็นไงก็วันนี้นะครับเราจะไปกันที่เพชรบูรณ์นะครับนี่เราก็เตรียมพร้อมกันนี่สเปน เดี๋ยววันนี้เตรียมพร้อมเป็นไงบ้าง อันนี้ตอนเวลาเท่าไหร่แล้ว
ตี 5:50
ตี 5:50นะครับตอนนี้เราก็พร้อมกันอันนี้ชมพู
ตี 5ออกแน่นะ
ตี 5ออกแน่ไอ้เหี้ย
แน่แน่แน่
แน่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 กันเนี่ยอันนี้กอมนะทุกคน
แน่แม่มึงไอ้เหี้ย
แม่มึงสิอีสัตว์ ก็ที่ไปเพชรบูรณ์ก็คือพวกผมจะไปช่วยน้องถ่าย thesis กันแต่ว่าผมอ่ะจะไปถ่ายคอนเทนต์ช่องอาร์ตแต่ยังไม่บอกนะว่าเป็นคอนเทนต์อะไรก็เห็นชื่อคลิปก็น่าจะรู้นะว่าเป็นคอนเทนต์อะไรก็ไว้เจอกันที่เพชรบูรณ์ฮะ นะครับผมกำลังจะเดินทางกันก็ วันนี้ก็มีสาวๆด้วยฮะ เป็นไงวะ
สาวสเตอร์ไม่เอาไม่ได้แต่งหน้า
ไหนบีมาหันมาดิ น้องบีมันคือแบบสวยที่สุดแล้วที่บอกว่าปิ๊งปิ๊งจริง น้องบีมีแฟนยัง
มีแล้ว
เว้ย งุนหงิดว่ะเฮีย
การจะมีลูกด้วย
โอ้ย เอาปืนมายิงพี่เถอะ ถ้าแฟนน้องบีมาดูนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมขออนุญาตนะฮะ
ต้องโทรหาเขาไหมอ่ะ
บายเจอกันที่เพชรบูรณ์ครับ
ดีเซลเต็มอัลบั้มเงี้ย ดีเซลใช่ไหม
ดีเซล
ดีเซลเต็มอัลบั้มครับ
เต็มอัลบั้มเลยนะ
เล่นรู้ เล่นรู้ ถามว่าสบายดีป่ะ
พี่สบายดีไหมครับช่วงนี้
สบายดีหมดแหละไม่มีแต่ตังค์ใช้ไม่มีแต่ตังค์ใช้
นั้นไว้ค่อยคุยเลย ผมก็ไม่ค่อยมี
ตีเฮียกอบลงไปแล้ว เอาตังค์มันนะเอาตังค์มันเอาตังค์มัน
มองมันเนี่ย เชี่ย
นี่ เอาตังค์มันอยู่ไหน มีปะ มันไปไหนวะเฮีย
เว้ยเจอแล้ว
มึงกินน้ำอะไรปะ
ชาเขียวปั่นเพิ่มหวาน
เอา200
ของโปรดเลยดิ ในบอกก็ไม่รู้
ไอ้ว่าน้ำอะไรบ้างเดี๋ยวกูเลี้ยง
ช็อกโกแลตดีกว่าไม่เอาชาเขียวช็อกโกแลตดีกว่า
ช็อกโกแลตอะไร
ช็อกโกแลตเพิ่มหวาน
ลืมเพื่อนแล้ว
เอาอะไรนะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอพอป่ะไว้เฮีย200เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
นานๆทีเลี้ยงนะ
หลอดด้านหลังเลยนะคะ
โอ้ยชาเขียวปั่นเพิ่มหวานแล้วก็ช็อกโกแลตอันนี้ของกูของช็อกโกแลตของไอ้อ้วน ก็ตอนนี้นะครับผมเลี้ยงเพื่อนๆไอ้บอมกินให้เยอะๆนะเพื่อนก๊อฟ กินเยอะๆเลย
โอ้กูกินหมดอ่ะ
เนี่ยของฟรีแม่งหวานก็เพิ่มหวานดีกว่า
ไอ้เหี้ยลุงนี้กูไม่ต้องสั่งเพิ่มหวานแม่งหวานจัด
ขอบคุณกูยัง
ไม่ขอบคุณหรอก
มีผัวยังครับน้องพี่จีบได้เปล่า
ได้แต่ต้องเงินหนาๆหน่อยนะ
จริงเหรอ พี่รวยมากเลยนะ
อุ้ยต้องมาให้หนูหลอกก็แล้วอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไม่นู่นอ่ะแบบกล้องแบบมองคนแต่งหน้าอย่างเดียวเลยนะ
เฮ้ยข้างในนู่นน่ะ
พี่ซัน โอ้ยไม่เอาถ่ายทำไมไม่ถ่าย
ไม่เรามีหรือเปล่า
หนูมีเยอะพี่อีกนะ
จริงเหรอ
กันพี่รวมกันทุกคนก็ประมาณ15 ล้าน
หัวใช่ไหม
โอ้ยหัวล้านเลยเหรอ ไอ้เหี้ยแล้วกูคนเดียวเลยนะ เย็ดแม่คนอื่นเริ่มมีผมกันหมดเลยนะ
ไปเจอกันที่เพชรบูรณ์ไอ้เหี้ยจะไม่ถึงสักที อร่อย
กินแบบไม่หยุดจริงๆของฟรีอ่ะ นี่เผลอๆนี่คราบดำๆนี่กูเลียหมด นี่ถ้าอยู่ข้างๆคันมันนี่กูดูดโชว์ด้วยนะ
นี่
ไอ้เหี้ยน้องๆไม่ได้กินที่ไหนกูนี่ได้กินฟรี
เนี่ยเปิดกระจกไปปุ๊บแล้วดูดโชว์เขา
คันอื่นน่ะเหรอได้เหรอ
ได้
เหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ยห้องน้ำก็มีแต่ก็ชอบ outdoor อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ทำอะไร เอาไปหันมาสักหน่อยเดี๋ยวแบบไปเซ็นเซอร์อะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยน้องอยู่ข้างหลังเต็ม
เฮ้ยแล้วว่าใครอ่ะไม่เห็นมีคน
พ่อมึงก็เหี้ยแล้ว
มากันต่อ
อันนี้ขายยังไงนะ
ลูกละบาทครับขาย20 บาท
20 บาทเอา20แล้วเหลือแบงค์เดียวนะว่าแปลกๆละแต่แปลกๆมันต้องมีแบงค์ร้อยบ้างแล้วไอ้สัส นี่อยู่7 วันเผลอๆวันนี้กูหมดแล้วนะ ไม่เหลือสักบาทไอ้สัส น่าจะมีมือดีพระนคร
มึงจำนะ
ชาคงชาเขียวเหี้ยแล้วพวกนั้นมันอ่ะเย็ดแม่ได้เลี้ยงซะหลายคนเลย โหอุตส่าห์ดีใจเย็ดแม่เลี้ยงตัวเอง และใจบุญเลี้ยงคนอื่นด้วยไอ้เหี้ยกูแม่งคนดีจริงๆไอ้สัสไอ้เหี้ยนี่ก็ตังกูอีก เฮ้ย
ไอ้บอมเฉลยแล้วนะตังแม่ง
อ๋อ อร่อยเลยของฟรีอะกูอร่อยเลย
ความรู้สึกเป็นไง
ท้าว่าฟรีนะนี่อุตส่าห์เลี้ยงนี่ด้วยอีก
เฮ้ยกูก็มี
มาจากไหนอะๆรถข้างๆหนูบีมใช่ไหมกูเดินไปเข้าห้องน้ำกะไปขี้หนูบีมบอกพี่ก๊อฟขอ20ตังกู
ลงข้าง
ตังกูจริงๆไอ้เหี้ยไม่ได้อำเลยตังกู
วันนี้มันวันเหี้ยอะไรวะเนี่ยฮะก๊อฟ
อุตส่าห์แบบเตรียมเงินสดมาไงสดจนหมดเลยสัส สดไปหน่อย
มีแผนอะไรไหม
ไม่มีชอบสด
สดเลยเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยไม่ใส่ถุงด้วยจริงไอ้เหี้ยนี่เหี้ยจริงนะถ้าแบบสาวๆเห็นหรือว่าอะไรเราอย่าไปยุ่งกับมันนะไอ้เหี้ยนี่เรา
จะอยู่ตัวบ้านสาว
โอ้ย ไอ้เหี้ยเป็ด ยันแม่แม่งโถขี้มูกไอ้เหี้ย
แต่พรุ่งนี้เลย
ไป
มึงหน้าตะโกนด่าแม่งดิ
ไป โผล่หน้าตะโกนด่าแบบทะเลาะเลย
ไปเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์มึงเกินไปเปล่าไอ้เหี้ยนี่กูทำอะไรให้มึงไอ้เหี้ยหลายรอบแล้วนะมึงอ่ะไอ้หน้าหีนี่ไม่ได้ยินเหี้ยอะไรมึงจะตัวกูไหมเต้นมึงเต้นเองไอ้เหี้ย นี่อะไรอ่ะ นะทุกคน
ก็คืออย่างที่คุยไว้เมื่อวานเราจะไปทำแบบว่า โดดภูทับเบิกทีละคนโดดภูทับเบิกทีละคนโดดภูทับเบิกทีละคน เลี้ยงแถวและโดดแล้วก็ให้สัญญาณกล้องจากทีวีเราไม่ได้เตรียมกล้องมาไง กล้องจากสัญญาณทีวีจริงๆหาศพ เราจะดังวันนี้เลย
แต่เราไม่เห็นภาพตัวเองนะ
ไม่รู้ให้คนรุ่นหลังได้ดูแต่เราจะเป็นตำนานตลอดไป นี่บทอย่างหล่อแต่ตายนะ ไอ้เหี้ย
นายอ้วนกินอะไรอันนี้เราจอดกินอะไรเนี่ยตะเภาเหี้ยอะไรกะเพรา อันนี้ก็จะเป็นร้านที่เรามากินตอนที่เรามาถ่ายหนังครั้งแรกวันนั้นที่กินอร่อยไหม
อร่อย
อ่ะดีๆมึงกัดฟันพูดทำไมอ่ะ
เหี้ยเดี๋ยวก็
โอ้แต่ว่าคนเยอะมากนะร้านเนี่ย
ที่คนเยอะไม่ใช่อร่อยนะมีร้านเดียว ที่นี่อะไรอร่อยครับ
อร่อยทุกอย่าง
โอ้ผมอยากกินอย่างเดียว
หาถาพี่จะโดนมีดอ่ะ
ไอ้บางวันนั้นที่มึงมากินวันนั้นอ่ะคือมึงต้องสั่งเพิ่มเลยใช่ปะ
ใช่
อร่อยเหรอวะ
ให้น้อย
อันนี้สดหน่อยสด
หน่อยเหี้ย เหี้ยเขาสดไว้เมื่อกี้
จานโยนทิ้งเลยเขาไม่เก็บ
เดี๋ยวไอ้ก๊อฟนี่ใส่สัก 3-4 ช้อน
กูกินกะเพรากูจะปรุงทำไม
ลองปรุง
ก็ลองก็เหี้ยเลยก็กินไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวบอมลองนะแบบพริกหมดนี่
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวดิ
ให้กูเดี๋ยวอร่อยอร่อยเถอะ
แล้วอันนี้ประมาณสัก10 ช้อนมึงกับกูเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
ได้
มึงอย่าได้แบบนั้นดิเฮีย
ได้ร้อน
มึงดูเฮ้ยดูสาวๆดูสาวๆอ่ะ บ๊ายบายนี่เขาบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะขับรถกันดีๆนะไม่กูบอกสองคนนี้
น่ารักจริง
ชอบไง
สองคนเนี้ย ได้สมอ่ะ
โอ้โหเฮียบอมเกินเฮียมึงกินได้เหรอวะ เฮีย ก็เฮียแล้ว
ไอ้หลูวีมาลอดช่องปะไอติมอ่ะมีลอดช่องไหมเนื้อลอดช่องอ่ะมีปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเพื่อนเขาทำไมอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้
ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ใช่ช็อกโกแลตดิน ไอสัตว์ เหี้ยเป็นไงโง่อ่ะไอ้เหี้ยไปจ่ายตังค์ซะ เจอกันครับ
ไอ้เหี้ยร้อน
ก่อไปก่อไป
ก็มา
เหี้ย
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
คอนเทนต์แบบอยู่ปั๊มอ่ะ
แบบที่ปั๊ม
ไอ้บอล ไอ้เหี้ยมันร้อน ไอ้บอล
ที่ปั๊มอ่ะ
ที่ปั๊ม มันร้อน ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้บอลมันร้อนไอ้เหี้ย
เนี่ยได้ซูเปอร์แมนแล้วเนี่ย
ซูเปอร์แมน เฮ้ยก่อนไอ้เหี้ยมันร้อน อันตรายนะอย่าทำนะคือแบบลมเต็ม
ซิลิโคน
มึงเพี้ยนเหี้ยอะไรเนี่ย
ตอนนี้เราก็ ถึงที่พักสักที อันนี้จะเป็นบ้านลุงที่เป็นลุงของเพื่อน อยู่ที่เพชรบูรณ์ดูบรรยากาศ
มึงลองส่งลงมาก่อน
อันนี้ข้างบนก็จะเป็นแบบว่าที่พักที่เราจะพักกันข้างบนเราก็จะปูที่นอนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการได้ร่ำเมลัยโอ้ยทุเรศนะนี่ทุเรศจริง
กลัวอะไรกลัวอะไร
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่บรรยากาศหูยอย่างดีครับตอนนี้อันนี้จะเป็นบ่อปลาดุก ดูดิ หูยแต่แดดยังร้อนร้อนจริงร้อนจริง เดี๋ยวกูให้พ่อกูมาทำทางให้ดีกว่า
พ่อเป็นใครเนี่ย
เป็นพ่อมึงอีกที
ฮะ เดี๋ยวได้ขึ้นมา
เออมึงแต่สวยอยู่นะ มันจะขึ้นไหวกันเหรอวะไอ้เหี้ย
ก็ต้องเทิร์นเกียร์หน่อย
ไอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กำเบรกไว้ก่อน เหี้ยไปแซวมันขึ้นไหวไหมเหี้ยเราไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ย มึงก็ปล่อยดิเหี้ย ทำดีเข้าแรกเพื่อกระแทกหิเธอ
โอ้ย
ไอ้ลงคน
ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยอย่างเยอะ
ไอ้อ้วนที่ก็
หาไม้สิ ไว้ ต้องใช้เสียงเข้าแรกพวกเนี้ยมาดิเฮียมึงก็มาสิเอ้ามันไปแล้วเต็มเลยนะเป็นฝูงเลยนะ เป็นฝูงจริงๆ
ถ่ายวันดิ เฮียจะโดนหมาล่อเขาแล้วเมื่อกี้ไอ้สัตว์ ว้ายว้าย
เร็ว ไปเลย
บ้านไหนครับบ้านไหน
มึงกับบ้านไหน
ครับเอ้าไอ้ตันปากดีเอาขี้
แช่แช่ ไอ้เหี้ย เจ็ดแม่มันปาขี้ใส่เราไอ้สัตว์
มึงขี้จริงได้เหี้ย
ก็คลิปนี้นะครับ พอแค่นี้ <laughs> ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอาร์ตด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็จะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะทำออกมาเรื่อยๆ สัญญาแต่ไม่สายัน <laughs> ไป